ถ้าเราเป็นศิษย์ของพระเยซู ชีวิตของเรา จะเป็นเหมือนพระเยซู คำว่า follower คือการเดินตาม และการเดินตามที่สำคัญคำภาษากรีก <coughs> ใช้คำว่า อาโกลุเทล อาโกแปลว่าฟัง ลูโอแปลว่าสูญเสียหรือหลอมหลอมละลาย แล้วเทลแปลว่าพระเจ้า การที่เราเป็นศิษย์ของพระเยซู เราจะไม่เหลือตัวตน ทำไมศาสนาของเราจึงเน้นความสุภาพถ่อมตน ไม่เหลืออีโก้ เพราะว่าเรามีพระเยซูเจ้าเป็น ชีวิต นบุญเปาโลเมื่อกลับใจ ไม่เหลือทางเดินเก่าเลย แต่ใช้พลังทั้งหมดที่เคยมีนั้นเพื่อติดตามพระเยซู นั่นคือชีวิตของคนที่กลับใจ การกลับใจทำให้มีชีวิตและมีผู้ที่ติดตามประสบการณ์ของการกลับใจเปาโลเล่า นบุญลูกาเล่าการกลับใจของเปาโล ทิโมธีซึ่งเป็นเด็กหนุ่ม เปาโลได้พบยายของเขาแม่ของเขาทิโมธีเป็นเด็กที่ชอบอ่านพระคัมภีร์ตั้งแต่เด็ก และเขาเติบโตขึ้นเมื่อพบกับเปาโล และแน่นอนที่สุด แม้มีบิดาเป็นคนต่างชาติ แต่เมื่อได้พบเมื่อพบเปาโลแล้วเปาโลให้เขาเข้าสุนัตด้วย เพราะเขาต้องทำงานเพื่อประกาศข่าวดีกับชาวยิวแต่นั้นไม่ใช่สาระสำคัญ สาระสำคัญเพราะเขาได้พบพระเยซูได้เจริญชีวิตของพระเยซูอาจจะมีธรรมเนียมมากมาย ที่ชาวยิวโดยเฉพาะคลั่งธรรมเนียม จนลืมจิตตารมณ์ กฎหมายมี แต่อย่าลืมจิตตารมณ์ของกฎหมาย นี่คือสิ่งที่สำคัญมากมีนิตินิติศาสตร์จริงแต่รัฐจะอยู่ได้อย่างไรถ้าอยู่แค่นิติศาสตร์ เราต้องการรัฐศาสตร์ และเรารู้ว่ารัฐศาสตร์ที่แท้จริงเพื่อทำให้เกิดสิ่งที่พระเจ้าบอกวันนี้พระอาณาจักรอยู่ใกล้ท่านรัฐศาสตร์ที่แท้จริงคือการรวมเป็นหนึ่งเดียวกันด้วยจิตตารมณ์ไม่ใช่นิติศาสตร์ แต่ด้วยจิตตารมณ์ของกฎหมายเหล่านั้น ที่อาจจะไม่ใช่ตามตัวอักษร ความบ้าคลั่งเท่านั้นที่จะอยู่ในสมอง แต่ความจริงคือหัวใจและวันนี้เราได้สัมผัสหัวใจของนบุญเปาโลเปาโลซึ่งเคยเป็นชาวยิวที่เคร่งมาก เรียกว่าถ้าผิดกฎบิดพลิ้วเพียงนิดเดียวถือว่าไม่ได้อาณาจักรพระเจ้าไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นคนของพระเจ้าด้วยซ้ำ เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าคิดถึงท่านอยู่เสมออธิษฐานทั้งวันทั้งคืน ข้าพเจ้าอย่างระลึกถึงท่าน น้ำตาของท่านและ ปรารถนาที่จะพบท่านเปาโลมีแต่ความสุขและความยินดี ความรู้สึกในหัวใจ แน่นอนที่สุดชีวิตในพระศาสนาจักร ถ้าเราท่องบัญญัติของพระเจ้า ถ้าเราเข้มแข็งในระเบียบกฎเกณฑ์ แต่เราไม่สามารถที่จะกลายเป็นความรักที่ยอมสูญเสียแม้กระทั่ง พระเจ้ายอมสูญเสียความเป็นพระเจ้า ถ้าจะใช้ภาษาแบบเด็ดขาด เพราะจดหมายถึงชาวฟิลิปปีบอกว่าแม้เป็นพระเจ้าแต่ทรงยอม empty ตัวเอง ทำให้ว่างเปล่า ถ้าพระองค์ยังเป็นพระเจ้าแล้วไม่มาจากสวรรค์แล้วชี้เราเราจะกลับใจเราจะเปลี่ยนแปลงหรือ พระองค์ไม่ได้ใช้อำนาจแบบนั้นเลย พระองค์ถ่อมองค์ลงมา และยอมเดินเคียงข้างสัมผัสคนยากไร้คนโลกเรื้อนที่ห้ามแตะต้องพระองค์สัมผัสพระองค์ร่วมโต๊ะกับคนบาป พระองค์ทำให้ทุกคนมีความหวังหมดเลยเมื่ออยู่กับพระองค์ พี่น้องที่รักชีวิตคริสตชนเป็นชีวิตที่มีความเชื่อ และต้องกลายเป็นความหวัง ความเชื่อเราใช้ว่า regula fidei ไม้บรรทัดของความเชื่อ แต่เรารู้ความจริงว่าพระเจ้าทรงถ่อมองค์ลงมาเหมือนกับไม้บรรทัดจากไม้บรรทัดนั้นกลายเป็นเหมือนกับสายวัดที่ยอมถ่อมลงมา ไม่ตรงจนดัดไม่ได้ จนตัวเองไม่มีชีวิต พี่น้องที่รักนี่คือความจริงทำให้เปาโลกลายเป็นผู้ประกาศกลายเป็นเหมือนพระเยซูเป็นที่ประทับใจและเปาโลมีความรู้สึกอย่างดีจริงๆต่อทิโมธีต่อทิตัส พ่อเชื่อเหลือเกินว่าคนรุ่นใหม่ ในสังคมที่วัดของเรามีคนรุ่นใหม่มาก เมื่อวานนี้พ่อนั่งคุยกับเด็กหนุ่ม ซึ่งเป็นผู้ที่กลับใจใหม่พ่อบอกตรงว่าพ่อประทับใจ พ่อพูดไปถึงขนาดที่ว่าลูกเชื่อไหมลูกมีความศรัทธากว่าพ่ออีก บางคนบ้านอยู่ถึงรังสิต แต่มาวัดทุกวันอาทิตย์เขายังไม่ได้ล้างบาป ถ้าพ่ออยู่รังสิตแล้วพ่อต้องมาวัดเซนต์จอห์นเพราะอยากเป็นคริสตชนพ่อคงเลิกไปนานแล้ว แต่ทำไมศรัทธาในความรักของพระความรู้สึกดีๆต่อพระเจ้าและคนเหล่านี้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาหลังจากจบมิสซาแล้วคนหนุ่มสาวเหล่านี้คุยกันหน้าวัดจนพ่อต้องไล่กลับบ้านหลายครั้ง ทุกคนบอกจะฝังตัวไว้ที่วัดแล้ว เขามีที่ให้ไปมีผับมีบาร์เยอะแยะ แต่เขาเลือกที่จะมีชีวิตกับพี่น้อง นี่คือความศรัทธาที่ทำให้พ่อต้องยอมรับว่าถ้าพ่อเป็นคนรุ่นเขา ไม่รู้ว่าพ่อจะศรัทธาเหมือนเขาหรือเปล่า ไม่รู้ว่าพ่อจะรู้สึกดีๆเหมือนกับพวกเขาหรือเปล่า พี่น้องที่รักความสุขในพระเยซูไม่ใช่อีโก้ไม่มี egocentric มีแต่ Christocentric ศาสนาของเราเป็นคริสต์ Christ centered พระเยซูเจ้าเป็นศูนย์กลาง จะไม่เหลือตัวตนของเราอีก เราจะอ่อนโยนเราจะถ่อมตนเราจะเชื่อและไว้วางใจ พี่น้องครับการประกาศข่าวดีนั้นคงไม่ใช่ไปประกาศหลักเกณฑ์ของการเป็นคริสตชน แต่ไปประกาศด้วยชีวิตพระเยซู ชีวิตที่อาจจะต้องยอมอ่อนแต่ไม่มีวันหัก ที่จะโอบกอดทุกคน แต่ยังเป็นของพระเยซู ชีวิตไม่ใช่เรกูราฟิเดอี ไม่ใช่ไม้บรรทัดแห่งความเชื่อ แต่ชีวิตเป็นความอ่อนโยน พระเยซูเจ้าในวาระสุดท้ายถ้าเราจะตีความแบบน่ารักน่ารัก พระองค์ไม่ได้เงยหน้าขึ้นแล้วตาย แต่พระองค์ทรงเอนพระเศียรลงสิ้นพระชน นักศิลปินอธิบายว่าเวลาที่พระองค์แหงนหน้าขึ้นร้องเอลีเอลีลามาซาบักธานีพระองค์ร้องหาพระเจ้าและสุดท้ายพระองค์บอกว่าจบบริบูรณ์พระองค์เอนพระเศียรเวลานั้นพระองค์ก้มลงมาและเป็นหนึ่งเดียวกับเรา พระองค์ลงมากอบกู้เรา พระองค์ไม่ได้นั่งบนบัลลังก์และเชิดหน้า และถ้าหากว่าสังคมของเราสังคมชุมชนวัดมีแต่คนที่เชิดในความเป็นคริสตชน นั่นใช่คริสตชนหรือคริสตชนคือความถ่อมตน เราไม่มีอะไรต้องโอ้อวด เราได้ยินชัดเจนมากเปาโลเขียนในจดหมายถึงชาวโรมมีอะไรต้องโอ้อวดเหรอ เปล่าเลย มีแต่ความถ่อมตนเท่านั้น และเราก็รู้นะสังคมไทยของเรา สวยเลิศเชิดหยิ่งภาษานี้มาได้ยังไงก็ไม่รู้ คนที่คิดว่าตัวเองกว่าจะออกจากบ้านได้ดูกระจกตั้งนาน ว่าสวยพอหรือเปล่า ลืมไปหรือเปล่าว่าเราน่าจะไปชมคนสวยอีกมากมาย กว่าจะออกจากบ้านได้ไปงานแต่งงานไปงานใหญ่แต่งตัวกันสวยงามเอากล้องไปถ่ายรูปแต่พวกตัวเองลืมไปหรือเปล่าว่ามีคนสวยเต็มไปหมด นี่แหละคือความจริง egocentric มันน่ากลัว มันคือ egoism ตนเองนิยม และที่เรียกว่าปัจเจกนิยม มันนำไปสู่บริโภคนิยมเพื่อตัวเอง และที่สุดแล้วชีวิตก็จะจบลงที่ไม่สามารถเป็นข่าวดีไม่สามารถเป็นพระพรสำหรับผู้อื่น พี่น้องที่รักคนที่รักคนอื่นนั้นจะลืมตัวเอง ดังนั้นนักบุญเปาโลรักทิโมธีทิตัสเปาโลทิ้งทิโมธีทิตัสไว้ที่เกาะครีต ให้ดูแลที่นั่นและที่จริงเปาโลต้องการเน้นให้เขาพูดกับชาวโครินธ์ ที่จะเปลี่ยนแปลงชาวโครินธ์ ให้กลับมาเป็นคนที่มีศาสนามีความเชื่อ และเปาโลเองได้ฝากทุกอย่างไว้กับทิโมธีทิตัส พี่น้องที่รักพระเยซูเจ้าเรียกบรรดาศิษย์พระองค์ทรงมอบทุกอย่างให้พวกเขาประกาศพระอาณาจักร พ่อขอให้เราสองวันนี้ฉลองนบุญเปาโลกลับใจ ฉลองทิโมธีกับทิตัส เป็นความสัมพันธ์ที่แท้จริงเป็น synergy ที่แท้จริง ซึ่งบรรดาคนหนุ่มเหล่านี้ภาษากรีกเรียกว่าซินเนกอสหรือซินเนกอยผู้ร่วมงานรุ่นเยาว์ เราต้องการจริงๆพ่ออยู่ที่นี่พ่อเรียนรู้พ่อจะทำอะไรได้ถ้าไม่มีคนรุ่นใหม่ๆคนรุ่นเยาว์ที่ร่วมมือทุกอย่าง เราจำเป็นต้องอ่อนโยน เราไม่ได้มาเพื่อตัดสินเพื่อชี้เป็นชี้ตายนั่นไม่ใช่ศาสนา ถ้าเป็นก็อาจจะเป็นพิภพมัจจุราชมั้ง แต่อันที่จริงคือเราเป็นเหมือนพระเยซูความอ่อนโยนที่จะเปลี่ยนแปลงและความอ่อนโยนนั้นเป็นพลังอันยิ่งใหญ่จริงๆขอพระเจ้าเสริมกำลังให้พวกเราแข็งแกร่งในความอ่อนโยนและถ่อมตนด้วยเถิด อาเมน